เพื่อนๆเคยเล่นเอฟเฟกต์หัวโตกันหรือยังครับ แบบนี้ แบบนี้ เอฟเฟกต์หัวโตเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าวิดีโอของเราแบบน่ารักมากขึ้นนะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นในวิดีโอที่แบบว่าเป็นวิดีโอตลกเนาะถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากจะทำวิดีโอตลกแบบนี้เนี่ยเรามาทำกันในแอป KineMaster กันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆจะต้องมี footage ที่มีหัวนะครับแล้วก็แถวๆบริเวณรอบๆเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะแบบเป็นโล่งๆหน่อยนะคือมีหัวอย่างเดียวเนี่ยถ้ามันมีมือแบบเนี้ยมีมือแบบว่าจับหัวแบบเนี้ยเดี๋ยวบริเวณตรงมือเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นไปด้วยนะฮะมันจะไม่ได้ใหญ่แค่หัวเนาะเมื่อเรามี footage เรียบร้อยนะครับเราก็ มาเปิดโปรแกรม KineMaster กันได้เลยนะครับ footage ที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็คือหัวคลิปเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะที่ผมทำชี้หัวปุ๊บๆแล้วก็หัวโตนะครับผมใช้อันนั้นเลยนะ มาตอนนี้มาอยู่ในหน้าจอมือถือของผมแล้วนะครับต่อไปนะครับสร้างโปรเจกต์สร้างโครงการใครจะตั้งชื่อโครงการก่อนก็ได้นะครับผมตั้งชื่อว่าหัวโตแล้วกันนะหัวโตเพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งชื่อเนี่ยตอนที่ export คลิปออกไปนะครับมันก็จะเป็นแบบชื่อตัวเลขอะชื่อตัวเลข1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าสรุปว่าเราตัดคลิปอะไรไปนะครับอ่ะ ต่อมานะฮะใส่วิดีโอที่เราอยากจะให้หัวโตลงไปนะสมมติเป็นอันนี้นะผมมีอันนี้ปุ๊บ อ่ะเลือกเรียบร้อยนะครับเลือกเรียบร้อยเมื่อกี้ผมชี้แบบนี้ใช่ไหมปุ๊บอย่างนี้ไหม หัวโตหรือยังครับปุ๊บ แบบนี้ เมื่อกี้ผมพูดว่าแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้แล้วผมก็ชี้หัวอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ผมก็จะประมาณว่าพอชี้ปุ๊บเนี่ยหัวมันก็โตปุ้ง ผมก็จะใส่เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์นี่ ไปที่ layer นะครับแล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์นะ แล้วมาที่ตรงนี้ แว่นขยายอยู่ตรงไหนเอ่ย แว่นขยายแว่นขยายแว่นขยายตรงไหนแว่นขยายตรงนี้นะฮะแว่นขยายภาษาอังกฤษคือ magnifier นะเห็นปะเอ้ยนี่เห็นปะเริ่มเห็นแล้วหัวโตแล้วนะครับหัวโตแล้วแต่ว่าหัวมันโตผิดรูปผิดร่างไปหน่อยนะฮะผิดโตผิดมนุษย์มนาไปหน่อยเราจะต้องตั้งค่ามันก่อนครับตั้งค่าโดยไปที่แบบนี้ ออกมาข้างนอกนะ มาเมื่อกี้ผมกด back มานะหรือถ้าแบบเรายังไม่ได้เลือกเนี่ยเรากดไปปุ๊บมันก็จะไปหน้านี้เหมือนกันนะครับไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เอามันขยายน้อยลงมาหน่อยปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ smoothness เนี่ยก็คือให้มัน smooth ไว้นะฮะก็คือมันจะเบลอๆขอบๆนะครับเบลอๆขอบปุ๊บ ผมว่าขยายสัก2ก็โอเคแล้วนะ ขยายสัก2ก็โอเคละปุ๊บนี้ พอขยายปุ๊บปึ้ง ปุ๊บแล้วก็หมดตรงนี้ชึบ แล้วก็หมดตรงนี้ปุ๊บ ปึ๊บ มุด เห็นไหม ขอบเนี่ยให้มันเบลอๆเลย คือมันจะได้แบบว่า กลืนกับพื้นที่รอบข้าง คือถ้าแบบว่ามันแบบว่ามันไม่เบลอเนี่ย บางทีมันขัดกับขอบข้างๆไง ดังนั้นทำให้มันเบลอๆไว้นะครับ ปึ๊บ นี่ โอเค มันจะต้องแบบว่าจริงๆมันจะต้องแบบหัวใหญ่ตอนที่ผมพูดว่าอะนะฮะ เราก็มาแถวๆนี้ก็ได้ปึ๊บ คือตอนที่แบบหัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ใส่เสียงเพลงลงไปด้วย มันจะได้แบบว่า ดูสมจริงมากขึ้นแบบปั๊บอะไรเงี้ย ไปที่เสียงนะครับ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกนะ เอฟเฟกป๊อปนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มันจะชื่อว่าป๊อปเลยนะ POP นะฮะ ผมเอาป๊อป4แล้วกันนะ ฟังดูสิ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ป๊อปตรงไหนอีกนะฮะ ก็ไปจัดตามนี้เลย ทำแบบเดียวกัน ใช้เอฟเฟกนี้ เอฟเฟกเดียวกันเลย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ในคลิปหัวโตแบบนี้ เผื่อแบบว่าอยากจะเอาไปทำให้เพื่อนๆอะไร หรือว่าจะเอาไปรับงานตัดต่อนะครับ ก็สามารถใช้งานไอตัวฟังก์ชันนี้แหละนะครับ เอฟเฟกตัวนี้เลย ทำให้วิดีโอของลูกค้าของเรา หรือว่าวิดีโอของ channel ของเราเนี่ย มีความตลกมากขึ้นนะ ถ้า channel ของเราเนี่ยเป็นแนวตลกเนาะแต่ถ้าเป็นแนวแบบว่าเล่าเรื่องหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับวันพิเศษนะฮะ ที่จะถึงนี้วันคริสต์มาสนะครับผม ขอให้มีความสุขนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบายครับ